ความฝัน นิมิตอันน่าอัศจรรย์ ความเชื่อในเรื่องของความฝันนั้นจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอิทธิพลกับชีวิต ของปุถุชนอย่างเราๆอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะในสังคมไทยที่ยังยึดมั่นอยู่กับความเชื่อและขนบ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล ความฝันนอกจากจะถูกนำไปตีความหมายเพื่อทำนายทายทัก ชะตาชีวิตแล้ว ยังถูกตีความเป็นตัวเลขต่างๆนานาเพื่อใช้เสี่ยงโชคนำมาซึ่งโชคลาภต่างๆเงินทอง ซึ่งการทำนายความฝัน ในแต่ละตำราอาจจะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างขึ้นอยู่กับองค์ประกอบแยกย่อย ที่มาที่ไปของศาสตร์ทำนายฝันนั้นๆนะครับ การทำนายความฝันจะแม่นหรือไม่แม่นส่วนหนึ่งอยู่ที่การจดจำรายละเอียดของผู้ฝันบางคนหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็จำความฝันที่เกิดขึ้นได้อย่างรางเรือนนะครับหรือ ตื่นขึ้นมา จำได้แต่พอล้มตัวนอนลงก็ลืมความฝันนั้นที่ที่เกิดขึ้นเสียสิ้นนะครับดังนั้นเพื่อความถูกต้องแม่นยำไม่ผิดเพี้ยนเมื่อตื่นจากความฝันเราควรจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไว้นะครับ อาจจะมีสมุดโน้ตเล็กๆไว้บนหัวเตียงเป็นการบันทึกความฝันกันลืม จะนำมา ตีความฝันให้ถูกต้องแม่นยำได้นะครับ หรือให้ใกล้เคียงได้ได้มากที่สุดนะครับ หากเอ่ยถึงความฝันซึ่ง ความหมาย เกี่ยวกับความฝันเหมือนกับนิมิต แต่แท้จริงแล้วระหว่างความฝันและนิมิตนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะพระเกจิอาจารย์หรือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคยอธิบายไว้ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ความฝันคือการเห็นภาพระหว่างการนอนหลับสภาวะจิตจะล่องลอยวูบหาย ภาพที่เห็นจะเลือนลางไม่ประติดประต่อบางทีก็วกไปวนมา จนจับต้นชนปลายไม่ได้นะครับ แต่สำหรับนิมิตนั้นเป็นการเห็นภาพในขณะที่จิตมั่นคงนิ่งสงบ การเห็นภาพนิมิตจะต้องเกิดจากจิตที่เป็นสมาธินะครับเกิดจากจิตที่เป็นสมาธิแน่วแน่ ซึ่ง ภาพนิมิตที่เกิดขึ้นจะชัดเจนแจ่มแจ้งราวกับเห็นด้วยตาเนื้อส่วนใหญ่ผู้ที่เห็นนิมิต จึงมักจะเป็นผู้ตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนา ดังตัวอย่างเช่นพระเกจิอาจารย์ หลายรูปนะครับพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระวัดป่าต่างๆนะครับซึ่ง จะมีนิมิตเกิดขึ้นในการทำสมาธิ อันน่าอัศจรรย์ ซึ่งในเรื่องของนิมิตนี้สำหรับผู้ ตัวกับผมเองนั้นก็สมัยที่ได้บวชเป็นพระวัดป่านะครับซึ่งบวชหนึ่งพรรษาที่ผ่านมา ได้นั่งสมาธิก็ได้สัมผัสในเรื่องเกี่ยวกับนิมิตต่างๆขึ้นนะครับซึ่งในการนั่งสมาธินั้นจิตเรานิ่งสงบนะครับ จะเกิดภาพนิมิตเกิดขึ้นเบื้องหน้านะครับเหมือนเรานั่งดู ภาพยนตร์หรือทีวีต่างๆจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อหน้านะครับ และเราจะมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับรู้รับรู้เรื่องราวนั้นที่ปรากฏขึ้นมาต่อหน้านั้นเลยในขณะที่หลับตานั่งสมาธิอยู่นะครับ สำหรับ นิมิตนั้น จากประสบการณ์ของตัวกับผมเองนั้น เมื่อ ออกจากสมาธิแล้ว ภาพนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นในชีวิตจริง ก็ จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับดังนั้นครูบาอาจารย์ต่างๆหลายท่านก็ เตือนไว้ว่าอย่าไปหลงนิมิตนั้นนะครับเพราะว่านิมิตนั้นมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับก็นับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ท่านใดที่ฝันเห็นไก่ชนหรือชนไก่กลางลานบ้านหรือภายในบ้านตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับการเสียหายจากทรัพย์สินภายในบ้าน หรือถูกขโมยลักเงินทองข้าวของโดยคนในบ้านเป็นสาย ดังนั้นในช่วงนี้ท่านอยู่ในช่วงขาลง มีแต่เรื่องเข้ามารุมเร้าชีวิต ดังนั้นท่านไม่ควรไว้วางใจใครง่ายๆ และหยุดการเสี่ยงโชคชั่วคราวในช่วงนี้ไปก่อน ท่านใดที่ฝันเห็นทะเลสาบร่องน้ำลำคลองหรือน้ำตกตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับความสุข หรือมีการเดินทางไกลไปในทางดี ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายในเร็ววัน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งเก้า สองสอง สองหก สองสองหก สองหนึ่งเก้า สองหกเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นชะนีตามตำราทำนายทายทักว่าคนรักจะนอกใจ และทำเรื่องเสื่อมเสียให้ท่านต้องขุ่นข้องหมองใจ ดังนั้นในช่วงนี้ท่านไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆ ท่านใดที่ฝันเห็นชะลอม หรือมีคนส่งชะลอมให้ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้ลาภที่ถูกใจมาก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์หกสาม สามหนึ่งหนึ่ง ท่านใดที่ฝันเห็นชาวนาชาวไร่ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีโชค ลาภด้านการเงิน ครอบครัวของท่านมีความสุขสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์หนึ่ง สี่สี่ หกสาม สามหกเก้า สามสองสาม ท่านใดที่ฝันว่าได้ฉุดชักลากรถบรรทุกของหนัก หรือฉุดลากสัตว์ตามตำราทำนายทายทักว่า การงานที่ทำอยู่จะต้องเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้าย หรือมีศัตรูคอยกลั่นแกล้ง ขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดเวลา เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เจ็ดหก เก้าเก้า สามเจ็ดหก เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสี่หก ท่านใดที่ฝันเห็นว่าวหรือคนชักว่าว ตามตำราทำนายทายทักว่าการงานที่กำลังริเริ่มจะทำนั้น จะมีอุปสรรคคอยขัดขวาง แต่จะได้รับผลสำเร็จ ถ้าไม่ด่วนท้อถอยกลางคันเสียก่อน หรืองานในหน้าที่จะมีศัตรูคอยกลั่นแกล้ง แต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหกเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นช้อนหรือชามจาน ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้บุตรที่มีบุญหรือได้สัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์นำโชคลาภมาสู่บ้านเรือน หรือมิฉะนั้นท่านจะได้งานเป็นหลักเป็นแหล่งที่ดีขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นช่อดอกไม้หรือดอกไม้ที่ปักในแจกันเป็นช่อ มิใช่อยู่ที่ต้น ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะรับข่าวมงคลจากญาติพี่น้อง หรือคนภายในครอบครัวจะได้รับชื่อเสียง ผู้คนให้การยอมรับในความสามารถ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สามสาม สามหก สามศูนย์หก สามหกเก้า สามเจ็ดหก หกหกห้า ท่านใดที่ฝันเห็นช้องผมหรือวิกผมปลอม หรือได้สวมวิกหรือช้องบนศีรษะ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากการกู้หนี้ยืมสิน หรือเป็นนายหน้านายประกัน หรือถูกฉ้อโกง เป็นความฝันที่ทำให้กำลังใจของท่านหดหายมากเลยทีเดียว ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชค ท่านควรหยุดพักไว้ก่อนในช่วงนี้